สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ โชคลาภรวยนะครับนะในเดือนกรกฎาคม 67 นี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับ เราแวะเวียนมาดูกันนะครับ ได้ไพ่สี่ไม้นะครับ มาไพ่สี่ไม้เนี่ยเขามักจะพูดถึงในเรื่องของที่ทำงานออฟฟิศนะครับเขาบอกว่าในเรื่องของโชคลาภเนี่ยนะมักจะได้มาจากที่ทำงานนะครับนะอาจจะเป็นคนในที่ทำงานนะคนทำงานร่วมกันนะหรือว่าเลขที่เกี่ยวกับนะออฟฟิศของคุณนะครับนะบางคนบอกว่าแม่ทำงานอยู่บ้านเป็นโฮมออฟฟิศเนี่ยไงจานนะก็เป็นอาจจะเป็นเลขที่สถานที่ตั้งอะไรก็ว่าไปนะครับเขาบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะ ในเดือนนี้เนี่ย เรื่องของธาตุน้ำเนี่ยนะมักให้โชคให้ลาภนะครับนะซื้อล็อตเตอรี่ซื้อริมน้ำนะครับเขาบอกในเรื่องงวดนี้เนี่ยแหมอาจจะต้องแทงแบบนะตระหนี่ทีเหนียวหน่อยนะครับอย่าแทงเยอะนะครับเขาบอกว่า save เงินเอาไว้หน่อยก็จะดีนะครับนะได้ไพ่ ราชาแห่งดาบนะแนะนำให้ซื้อล็อตเตอรี่กับคนพิการนะจะตาบอดจะนั่งรถเข็นจะอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับนะเป็นผู้ชายได้ก็จะถูกโฉลกนะครับอ้าวไพ่เหรียญนี่โผล่ขึ้นมาพูดถึงอะไรเขาบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะถ้าคิดอยากจะทำอะไรเสริม job เสริมอาชีพเสริมธุรกิจอะไรที่ว่ามันแตกต่างจากงานหลักนะมีโอกาสรุ่งมีโอกาสรับเงินรับทองนะครับนะใครลงทุนเนี่ยนะมักจะได้ผลลัพธ์ที่ดีในเดือนนี้นะครับหรือว่าลงทุนมานานแล้วก็อาจจะได้ผลตอบแทนในเดือนนี้นะครับถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ